สวัสดีครับสวัสดีจ้าวุ้ย โอ้มื้อนี้มาแบบ มวนๆเลยสวัสดีจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องอาจารย์เก่งพามากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องมามามาก๋วยเตี๋ยวหมูครับพี่น้องครับมาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยดีดเข้าตาข่อยซะเด้อตายังเขอยู่ มามามากินก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวหมูอืมลูกชิ้น อ่ะพี่น้องเห็นหมูแดงป่ะพี่พี่อ่ะ สุดยอดเลย ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก สุดยอดพี่น้อง เนี่ย มาเด้อ แซ่บดีพี่น้องเนี่ย มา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  กินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันพี่น้อง ตับก็มีพร้อมเจ้า ตับหมู มาเด้อกินก๋วยเตี๋ยว สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี่ หัว สุดยอด สุดยอดเลย พี่น้องได้ยังกินแล้วครับ ก้อยซัดก๋วยเตี๋ยวมันเนี่ย อืม สุดยอดของความแซ่บเลย ขอชิบอกให้ สุดยอดครับ ว้าย มาเด้อ กินก๋วยเตี๋ยวเด้อย่า พี่น้องมึงตับเขินตับเอิญอย่างนี้ เครื่องในอ่ะเครื่องในหมู สุดยอดเลยพี่น้อง อืมว้ายเส้นบักไง มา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 กินน้ำกันจานบักไงเลยพี่ สั่งมาเป็นร้อย <laughs> แซ่บอีหลีครับพี่น้องครับก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องครับ